เอามาแล้วเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โหดูท่าไหว้ One two three four เฮ้ยโอ้โหไหนมา ไม่เดินเลย ไป หนุ่มบอ หล่อเพียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดอ้าวเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวสาวๆสังเกตเฮ้ยพี่เกรทใช่ไหมเนี่ย
หล่อเฟี้ยวที่ผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานวันไปบางบอนเมื่อวานวันไปบางบอนสาวสาวๆงางอนบอกไว้ปะก่อนใช่ไหม
ใช่ดิ ไอ้ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวอยวอยขาดเปรียวเฟี้ยวฟ้าวรถโดดคนดีที่ไม่โชว์พาวพ่อมึงที่ยาวปล่อยเห็นกันมันบอกปาดลูกบอสถูกชามไล่เม็ดรัดเล็ดโอยเทน้ำคำลอยอิตาลียานักฟิโนเออาร์พอตีโจกที่ใหญ่ดียังไงดีวะโอ้ย
ใหญ่จริง
ไหนมีใครอยากได้ตุ๊กตาเอง
ตุ๊กตาหนวด
เอาพี่เจนไป
สกอยสาวพี่คนเดียว
รถคือรถที่ดี
ซีนอนเปลี่ยนมาใหม่ ฉันฟาดแล้วงามไส้ถ้าไม่ถึงใจ
เลี้ยวพาเปลี่ยนแค่ หนุ่มบอ หล่อเพียวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อวานแว้นไปตอนค่ำ
เฮ้ย
เมื่อวานแว้นไปตอนค่ำสาวๆยืนขำเฮ้ยไอ้ดำนี่หว่าเนี่ยเฮ้ย
บอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนี่
ไอ้เนี่ย
เมื่อวานผมแวะไปนวด
ไปนวดที่ไหนวะ
เมื่อวานผมแวะไปนวด สาวๆยืนอวดเฮ้ยอีหนวดใช่ไหม
เอาลูก เอา เอา
ไอ้พวกเด็กแว้นฟังเพลงสแกนจึงเด็กสกอยชอบแข่งมอไซค์ตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านร้องด่าหายใจไม่ทันโซดาเดินไปแล้วเด็กนั่งเดินช้าเดินไปชอบเดินสามบาทห้าสิบพอรับประกันว่าเด็กแว้นนั้นไม่ดีไม่งาม
ไปเอา
อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังอย่าไปสนอย่าไปหาอย่าไปหลง
สวัสดีครับ
อย่าไปสอนอย่าไปสอนอย่าไปบอกระวังเลิก
ไปเอา
ไม่เป็นคนไอ้แจ๊
หนึ่งสองโอเค
ชาวบ้าน แว้นไปวัน
ไม่พอพอแว่นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวอยวอยปากเดียวเฟี้ยว รถโดดคนดี
ที่ชอบโชว์พาวคอบึ้มที่ยาวร้อย
ยาวยาวยา
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ
ว โอเค โอเคขอไปก่อนเดี๋ยวมา
เร็วจริงๆอะเปล่าอ่ะ
โอเค โอเค โอเคโอเคสวัสดีฮะ
สะใจน้องจิก ยาว
ขอบคุณครับโอเค
สกอยสาน้องพี่คนเดียวนะ
thank you ลองขึ้นรถที่นี่
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยวันนี้แวะมาเมืองชน วันนี้แวะมาเมืองชน
สาวสาวหนองมน
ไม่นั่นคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานวันไประยอง เมื่อวานแว้นไประยอง
สาวสาวชอบบอกบอก
เป็นคนระยอง
ฮิ
เหมือนฮิ หน้าเหมือนฮิ เหมือนฮิ
เหมือนคนระยองฮิ เอาไหนขอเสียงชลบุรีดังๆหน่อยเลย ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
โอ้เหนื่อย
สุดยอดไหมครับ
เหนื่อยมากเลยฮะ ครับผม
คือเป็นเป็นครั้งแรกที่มาแว้นฟ้อหล่อเฟี้ยวจริงๆแต่ว่าคุณเคยมีประสบการณ์มาแล้วนี่
ฮะ นิดหน่อย
ไหนขอลองท่าเมื่อกี้
ท่าอะไรนะ ท่าเนี่ยเหรอ ท่าแต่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 เหรอ
สุดยอด
อ่ะวันนี้ไหนๆเรามาชลบุรีแล้วใช่ไหมฮะ วันนี้คนก็เยอะซะด้วย
ใช่
แล้วถ้าเราไม่ถ่ายรูปเก็บไว้ดูกันมันก็จะยังไงอยู่ใช่ไหม
เออจะยังไงอยู่ อยากให้ทุกคนยกไม้ยกมือ
อ่ะ
โบกไม้โบกมือใคร
แล้วถ่ายรูปผมสองคนได้เลยฮะ
จะไอ้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ต้องถ่ายรูปเขาดิ
อ๋อโอเคโอเค
เอางี้เอางี้บางคนมีป้ายไฟแต่คนที่มีโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์เปิดไฟนะแล้วก็
อ้าวชูเปิดไฟขึ้นมา
ชูอ่าเปิดไฟเปิดไฟ
เราจะเซลฟี่เราจะไปลงอินสตาแกรมกัน
ใช่ ถูกต้องแล้วก็เข้าไป follow กันเยอะๆนะครับ
ครับผมอ่ะ
ป้ายของแอร์เด่นมาก ใช่